สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็จะมาเห็นไม้กวาดเองพี่มาเยี่ยมพี่มันจะได้เห็นใกล้ๆวันนี้วันนี้ก็จะได้ทำไม้กวาดเองนะพอดีว่าตะแกมาส่งเมื่อคืนนี่
เปลี่ยนเกิบใหม่อีกแล้ว
เออ ก็คนมันมีเนาะ นี่เจ้ากับพาคนน้ำเต้
บ่นะบ่เป็น
วันนี้ก็จะทำไม้กวาดเอง บรรยากาศฝนตกเลยเชื่อนี่เบิ้ง เบิ้งกล้องขึ้นเบิ้งนี่บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนี่ ฝนตกทั้งคืนเลย
จะกวาดบ่มื้อนี้
อ้าวก็กวดแล้วบกวดชายเควช้างอ่ะ
<laughs> อย่ามาจะไปรถนะ
เอามันก็เลย กันนะ รดน้ำทั้งวันอย่างเลย
น้ำท่วมบ่อนเจ้า
อ่า ถ้าอยู่ที่มีช้างประจำอยู่ที่ มีช้างประจำบ่ ฮะ
ช่างฮะ
ฮะ
เด้ดูดออก
นั่นแหละก็มีช้างประจำ แน่นอนแล้ว
น้ำมันมาแต่ใช้ว่ามันคือไปอยู่แต่ในหัน
ฝนตกฝนตก ฝนตกน้ำท่วมเลยขึ้น
เว้าในเต้
บอกในไหนมันยังเหตุงาน ไอ้เบิ่งสนิทกับมึง
จะให้เบิ่งในนาจะซื้อขี้ใหม่ข้าวมาได้
ใช่ ใช่คลิปคืนเดียว ข้าวเลย นี่เบิ้งเนี่ย ที่เห็นไม่กวดอืม เดี๋ยวต่อก่อน
ตอกกระเบิ่งแล้วนะให้หมูเฮ็ดให้หมูเบิ่ง
ต่อ อืม นี่เด้ตก นี่ง่ายๆนี่ได้แล้ว อันนี้ก็เช็ดไว้ให้ยาย
น้ำท่วมท่านมาจังกัน
น้ำท่วมท่านมาบัดละ อ่ะถ่ายเลยมาเลยมาเลยน้ำท่วมมาเลยถามเราเบิ่งว่ามันนี่ไปไหนน้ำท่วมบ่
น้ำท่วม
น้ำท่วมบ่ยาย
วันนี้น้ำท่วมไหมยาย
ไม่ท่วม
โอ้บ่ท่วมมันนี่
ไม่ท่วมฝนตกไหม
เย้
ผมให้ยายบอลแล้วเหรอ
ผูกแล้ว
ฮะ
ไม่ฝันมาเมื่อไหร่
เมื่อคืน
มาประมาณสองทุ่ม
ได้อะไรมาโอ้
มันมีมะละกอลูกนึงเลยตำเครื่องมา
โอ้วันนี้กินตำมะละกอ
มีลูกเดียวลูกเล็กๆเลย
โอ้
ลูก
โอ้วันนี้มีนี่
ลูกใหญ่กว่า
เอา
มีไก่มีไก่เอาเห็นคือว่างเลย
ยังเอาอยู่อ่ะ
มีลูกอะ
เอาแล้วบานนี่บ่ทันแล้วเลยนะ
กระดาษเปียกไหมล่ะ
บ่ กระดาษอยู่ใช้เปียก
เนี่ย
ใส่
เนี่ย ตกก็ไม่แรง
มาแล้วกันนี่นะทุกคนนี่
ตกทั้งคืนเลยเนาะ
ห่านฝนตกทั้งคืนตกแห้งบ่ยาย
ไม่แรงไม่แรง
ตกจากโมงตกจากโมง
โอ้ใครอยู่
ตกตอนจากโมง
ตกตอนจักโมงยายจำได้บ่
ตอน
สามสี่ทุ่ม
ไม่ได้ดูนาฬิกา
จับดีๆตีกล่องหัวใส่กล่องนี่นะที่ล่างอยู่มันจะเป็นเบิ่งนะ ตก
ไม่ได้ดูนาฬิกาตอนนี้
ตกตอนกี่โมง
โอ้ยดึกแล้ว
โอ้ ผมนอนไม่ไม่รู้เลยว่าฝนตกตื่นมาเอาเปียกหมดแล้ว
ตก กี่ทุ่มวะ
กี่ทุ่ม
ลืมลืมดูนาฬิกา
อ่า ปกติกรมอุตุนิยมมันต้องรู้
ลืมลืม
เอาลืม ผมเป็นทานเบิร์ดบอทานเบิร์ดบอ เดี๋ยวเอาไปกินเดี๋ยว ที่เก็บไว้นี่ก่อนเดี๋ยว
ไม่ก่อนไม่นอน
อันนี้ ผมสั่งสั่งด่วนเลยนะนี่เขามาส่งเมื่อคืน
ว่า โอ้ เอาเก็บของเก่ามาฝาก ที่ผูกไว้อะที่ผูกไว้ได้เอากลับบ้าน
อ่าเราหูเชื่อได้
เฮ้ยนี่เสื้อเสื้อเด็กเป็นชุดนอน
อ๋อ
หลานเอามา ชุดนอนเด็กทั้งนั้นเลยเป็นชุดชุด
สรุปวันนี้ตำมะละกอเนาะ
มีหน่อยเดียวมีมะกอลูกลูก ลูกแค่นี้
นั่นไง
ลูกเล็กนิดเดียว
บรรยากาศยามเช้าๆมานี่เอ้ยยายพรแบบอากาศดีวันนี้ก็จะตำส้ม
ลูกเล็กนิดเดียวเนี่ย ได้ได้ถ้วยหนึ่ง
เกียร์ทองคอยเด้
นั่นไง
มาหน่อยเดียว แล้วพี่ไก่ ประกอบไฟหายเนาะ
ฮะ
สี่ทุ่มมั้งสองเมตรใช่ป่ะ
นี่เห็นปะ
โอ้จะคืองามวะ
อ้าว ได้จะมีแล้ว
เบิ่งนี่นี่หันเฮ็ดของตัวเองหันงามให้ของมวลขี้ลาย
ของเจ้าของกับของคนอื่น
เก็บของเก่าไว้ เดี๋ยวพอเราไปปลูกที่บ้านปลูกเป็นละ
เอาละ
นี่ไหมพอลูกเล็กลูก
นี่ เอา หลังจากเขาได้มากวาดมาแล้วนะพ่อพี่น้องนี่เนาะเท่าแกมาส่งเมื่อคืนนี้เนาะมื้อนี้ตื่นเช้าเขาก็ได้เฮ็ดเลยตอนรับกลับแบบฝนตกเมื่อคืนนี้ลมแห้งเนาะใบไม้ก็หลายแห้งมื้อนี้เฮาก็ บ่ได้พากันรดน้ำ เฮาก็สิพากันมากวาดใบไม้เนาะเนื่องจากนี่ใบไม้ หล่นหลายอีหลีเนาะ อากาศมื้อนี้ก็มืดครึ้มฝนนี่น่าจะตกทั้งวันอีกแล้ว เพราะว่ามันแดดมาหลายมื้อหลายวันแล้วเนาะ มื้อนี้ยายดีใจแล้วมื้อนี้เนาะยายเนาะ นี่เขาก็กวาดกล้องไว้ให้ยายแล้วเรียบร้อยนี่ยายก็มาตักเอา มื้อนี้ก็จะกวาดถนนอยู่สี่คนเนาะ อีกคนหนึ่งก็จะประจำอยู่สวนคนนั้นสิประจำอยู่สวนเลย ตลอดเลยนะ ส่วนเฮาสี่คนก็สิพากันอันกวาด ใบไม้ในถนน อันนี้ก็ผู้ใหญ่ปรากฏเพิ่นกวาดไปเลยนะนี่เพิ่นกล้องไว้เนาะ เพิ่นไปก่อนเลยกวาดกล้องไว้ให้ อากาศมื้อนี้บอกเลยนะดี เห็นแต่แสงแดดเนาะหน่อยเดียวเอง หลังจากฝนตกอากาศยามเช้าๆก็ดีดี สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะพ่อแม่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ